ค่ะ เชิญคำถามเลยค่ะ
พูดถึงตรงนี้
อ่า
พี่วาน ค่ะ
ไม่วันนี้ไม่ได้ถา
อ๋อ
มค่ะน้องตี้ต้องขอโทษด้วย
<laughs> สงสัยเจอพี่วันสอนยาวไปเลยเออไม่ไม่ถามละอ่ะถ้าไม่ถามแล้วพี่วันก็จะได้พานะคะ ให้ทุกคนไปเข้าห้องน้ำสองนาทีนะคะ วันนี้
ไม่ไม่ใช่ค่ะพี่วัน
อ๋อ ว่าไงคะ
คือ
เสียงมันเหมือนขาดขาด
อ่า เอ่อคือไม่ได้ตั้งคือ <laughs> ว่าจะถามแต่ว่า คือคือคือแยกแยะไม่ออกค่ะว่าเรื่องระหว่างส่วนตัวกับไม่ส่วนตัว ก็เลย ก็เลย
<laughs> โดนเขาเรียกว่าโดนผู้ตรวจสอบใช่ไหมคะว่าจะส่งคำถามเนี่ยอ่า
จริง
เป็นส่วนตัวหรือไม่เป็นส่วนตัวเอาถามมาเลยแล้วกันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ อนุญาตตรงที่ว่าได้ได้มาเจอกันแล้วนะ ก็ให้น้องน้ำหวานนะคะ ก็เคยเจอกับพี่วันแล้วนะคะ ถามได้เลยค่ะน้องน้ำหวาน
ถ้างั้นขออนุญาตนะคะพี่วันคือเอ่อมีช่วงหนึ่งถ้าเราปฏิบัติธรรมสวดมนต์ภาวนาแล้ว เรามีลูกแก้วอันหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ลูกแก้วลูกแก้วที่เป็นเอ่อจะพูดยังไงดีเรียบเรียงยังไงดีต้องขอขอโทษด้วยที่ลำเลียงคำถามไม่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 ระเบียบเท่าไหร่คือข้อสงสัยคือเรามีลูกแก้วที่เป็นสีน้ำตาลออกครีมๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีช่วงหนึ่งที่ปฏิบัติปฏิบัติแล้วก็สวดมนต์ภาวนาแล้วก็ใส่ลูกแก้วไปในน้ำทุกวันพระวันพระวันโกนนะคะ
ค่ะ
อยู่ๆพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยถ้ามีคนอยู่ด้วยหลายคนก็จะจะคิดว่าตัวเองอ่ะมีคนแกล้งแต่บังเอิญอยู่คนเดียวก็เลยว่าเอ๊ะข้อสงสัยคือมีลูกแก้วสีเขียวนั่นน่ะมาทับซ้อนลูกแก้วที่เป็นสีสีครีมที่เรามีอยู่ได้อย่างไรแล้วด้วยความตื่นเต้นพระจันทร์เต็มดวงเราก็เล่าให้คนนู้นคนนี้ฟังอีกอาทิตย์หนึ่งต่อมาเกรงกลัวว่าเอ๊ะข้อสงสัยไม่เกรงกลัวทั้งสับสนว่าเอ๊ะคือมาได้อย่างไร แล้วอยู่ๆอาทิตย์หนึ่งลูกแก้วสีเขียวที่ที่ที่มา ที่มามาขึ้นเองอะค่ะพี่วันจะพูดว่าอย่างไรดี แล้วก็ลูกแก้วสีเขียวที่สวยงามมากเลยค่ะพี่วัน แต่ว่า อาทิตย์หนึ่งต่อมา ลูกแก้วนั้นลูกแก้วสีเขียวนั้นร้าวเป็นเพราะอะไรอยากจะทราบตรงนี้นะคะพี่วัน
ค่ะ นะ อ่าวันนี้ ตัวพี่วันขอเชิญเบื้องบนแล้วกันนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาในอดีตแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นปรากฏการณ์ ในเรื่องของการที่เราศรัทธาแล้วก็ได้บูชาลูกแก้วนะคะวันนี้ก็ อิติสุกโตนะโมพุทธายะนะมะพัทธะจะปะกัสสะนิพพานะสุขังนิพพานะปัญจโยโหตุนิพพานะสุญญังด้วยพุทธบุตรนั้นบอกอาการของการที่ตนเองศรัทธาและบูชาลูกแก้วจนกระทั่งลูกแก้ว อีก ที่อื่นหรือที่ตนเองนั้นได้เห็นปรากฏคือสีเขียว อยู่ดีๆเห็นในเวลาต่อมาเป็นอาการของ ลูกแก้วร้าวจึงอยากรู้ปรากฏการณ์นั้น ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิดเกิดในวันที่เรียกว่า พระจันทร์เต็มดวง และ พุทธบุตรนั้นมีความอัศจรรย์แต่ก็ยังมีความที่เรียกว่าในนิมิตที่เห็นนั้น เป็นการที่แสดงอะไรออกมาพุทธบุตรไม่อาจ ที่จะเข้าใจได้โดยความหมายที่เล่ามาจึงขอเบื้องบนเมตตาด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ อิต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 ิเมตตาเมตตาเมตตาอิติติติเมตตาเมตตาเมตตา อิติอิติอิติติเมตตาเมตตาเมตตา การที่ลูกนั้น ได้มี ในสิ่งที่ศรัทธา ทั้งการที่เอาแก้วเอาน้ำและเอาลูกแก้วไปแช่ แต่ในวันที่เป็นปรากฏการณ์ ที่ไม่ได้มีทุกวันนั่นคือวันหนึ่งมีพระจันทร์เต็มดวง ลูกเองเกิดความศรัทธา เกิดความรู้สึกว่าสิ่งที่ลูกได้เข้าไปเห็น ได้เข้าไปทรงจำและไปรู้ว่า เหมือนมีลูกแก้วอีกอันหนึ่ง ได้ปรากฏขึ้น ซึ่งแตกต่างจากลูกแก้วที่เราเคยมี นั่นคือสิ่งที่มาด้วยความเขียวด้วยความสวยด้วยความเปล่งปลั่ง แต่ไม่นาน การสังเกตของเรานั้น ได้เห็นอาการ ที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงไป และเกิดอาการร้าวเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ ถ้าลูกนั้น รู้ว่าบารมีคุณธรรมของพระนิพพานนั้นพยายามให้ลูกนั้น รับรู้ถึงอาการที่เป็นกฎของพระไตรลักษณ์ คือการที่ลูกจะบรรลุธรรมได้นั้น ลูกจะต้องเห็นความแปรเปลี่ยนของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่มีอาการไม่คงที่ และมีอาการที่เรียกว่าเสื่อมไป และแตกร้าวไป สิ่งเหล่านี้จงโยงไปในธรรมลูกรัก และเมื่อเราเห็นสิ่งเหล่านี้ เราก็จะไม่มีอาการที่เรียกว่าศรัทธา หรือเรียกว่าสรรเสริญลูกแก้วจนเกินไป สุดท้าย เป็นวัตถุพยานที่ลูกจะเอามาในการที่เรียกว่าจะไตร่ตรองธรรม เพื่อให้เรานั้นรู้ว่าเราอยู่ภายใต้กฎอนิจจัง ทุกขังอนัตตา แม้แต่ลูกแก้วที่เราคิดว่าแข็งแรง ที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่แตกร้าวได้ยาก ก็แสดงอาการให้เห็นในขณะที่เราพิจารณาสภาวะของลูกแก้วในวันที่พระจันทร์เต็มดวง สิ่งเหล่านี้เป็นเพราะเบื้องบนนั้น และเป็นครูบาอาจารย์บางท่านที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่อยู่ในสายธรรมแต่ก่อนเก่าของลูก ท่านเป็นเรียกว่าพระพุทธเจ้ากัสสปะ ลูกเคยเป็นลูกศิษย์ของท่าน และวันนี้มาเกิดเป็นผู้หญิง ท่านจึงมาแสดงสภาวะธรรมให้ลูกเห็นในวันเดือนเพ็ญที่ลูกนั้นศรัทธาว่าเป็นเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง แต่สิ่งที่ท่านให้ลูกเห็น คืออาการที่เรียกว่าแปรเปลี่ยนของสิ่งสิ่งหนึ่งที่ลูกศรัทธาอยู่ ที่ลูกนั้นเพียรเฝ้าพิจารณาในขณะที่ลูกชอบลูกแก้วชอบดูและทำสิ่งต่างๆให้ปรากฏท่านก็ทำลูกแก้วเหล่านั้นให้เป็นสิ่งที่แตกร้าวได้ และให้รู้ว่าลูกนั้นวันหนึ่งก่อนที่ชีวิตจะดับขันไป ลูกจำเป็นที่จะต้องหลีกออกจากความตายและความเจ็บป่วย และหลีกออกจากลูกแก้วที่คิดว่าสิ่งเหล่านี้คือความวิเศษ สุดท้ายทุกอย่างบนโลกนั้นอยู่ภายใต้กฎอนิจจัง ทุกขังอนัตตา นี่คือความเสื่อมความแตก ความไม่มีความแข็งแรงของลูกแก้วให้เห็น ท่านต้องการสื่อให้ลูกเห็นถึงว่าก่อนชีวิตจะแตก ควรที่จะทำให้เรานั้นมีความบริสุทธิ์ใส เหมือนกับลูกแก้วที่ลูกได้บูชาที่เป็นสีครีมก็ตาม แต่สุดท้ายทุกลูกแก้วถ้าได้มาอยู่บนโลกใบนี้แล้ว เขาคือส่วนของอนัตตา คือการที่แตกดับทั้งหมด จงเจริญในการพิจารณาธรรมเพื่อเป็นอรหันต์เถิดลูกรัก รักลูกเจริญพร สาธุ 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 ก็ น้องน้ำหวาน ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ
ได้ยินค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อ่า เป็นคุณธรรมของน้องน้ำหวานนะ ที่ได้มาปรากฏธรรม แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์เก่า ซึ่งน้องน้ำหวานเคยเป็นลูกศิษย์ท่านนะ เป็นพ่อพระพุทธเจ้ากัสสปะนะคะ วันนี้พี่วันก็ต้องกราบขออนุโมทนาสาธุกับน้องน้ำหวาน แล้วก็ถ้าพี่วันเนี่ยนะเชิญสัญญาณผิดถูกอย่างไร พี่วันก็ต้องกราบขอขมาลาโทษด้วยนะคะ เพราะตอบให้ไม่ได้จริงๆ ต้องเชิญเบื้องบนอย่างเดียว วันนี้ก็คิดว่าน้องน้ำหวานก็นะอยู่ในที่นี้ด้วยแล้วก็ขออโหสิกรรมด้วย ขอโมทนาบุญด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องตี้ด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกันก่อนเลยไหม มีมีคำถามอีกไหมคะน้องตี้
ไม่มีแล้วค่ะพี่วัน
ค่ะ ถ้าไม่มีแล้วสองนาทีแล้วเดี๋ยวมาเข้ากรรมฐานเลยนะคะ วันนี้ก็ให้น้องๆไปเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวมาเริ่มในการที่เขาเรียกว่าเปิดมิติกับพ่อใหญ่นะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะ เหมือนต้องมาปฏิบัติตามอะไรอย่างเงี้ย ก็ ต้องรู้นะคะว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่พ่อใหญ่บิณฑบาต เพราะฉะนั้นการได้คะแนนบุญเท่ากับคนที่ปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติเนี่ยนะ ตัวนี้พี่วันไม่รู้จริงๆนะคะ รู้แต่ว่าถ้าจะปฏิบัติก็ต้องบอกกล่าวท่าน แล้วก็ตรงนี้เป็นเพราะว่าท่านเพิ่งมาบอกเมื่อสามเดือนที่แล้วนี่เองที่ท่านนะจะยอมให้เป็นเหมือนโรงเรียนนิพพานบนดิน ก็คือหมายถึงในชมพูทวีปนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งวันนี้ตัวพี่วันก็จะร่วมปฏิบัติกับน้องๆนะคะ ขอไปเข้าห้องน้ำสองนาทีนะคะ <laughs> สาธุนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ